มาครับ วันนี้เราจีมาซื้อกบน้อยเซียนเก๋อไปตีปลาช่อนนะครับ นี่นี่ ใครสนใจกบน้อยติดต่อเซียนเก๋อได้เลยครับ มีอยู่ครับ นี่นี่นี่ อันนี้ยังใช้บ่ได้ครับ นี่ครับ เจ้าของฟาร์มกบ
เจ้าของฟาร์มกบใหญ่ที่สุดในโนนแดง
<laughs> ใครสนใจมาเลยนะครับ <laughs> ตัวเท่าไหร่ครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่อันนี้
อันนี้เหรอวะนะ
อันนี้ตัว 5 บาทครับ นี่นี่
ของตัก
นี่ครับ กำลังเป็นลูกเหยื่อดีเลย นี่ครับ ตัว 5 บาทครับ แล้วตีปลาช่อนครับ
โอ้ เอานี่มาละ
อันนี้
อันนี้ต้องไปพัดแล้ว
โอ้ อันนี้ใหญ่แล้วครับ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่นี่เซียนเท่าไหร่เซียน
ใหญ่นั่นไม่ขายนะ เอาไว้ทำพ่อพันธุ์
อ๋อ อันนี้เอาไว้ขาย
พันธุ์ที่นา
อันนี้ขายตัวใหญ่ครับ อันนี้ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ ตัวใหญ่
ขายกันต้องกับแพง
พ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ 100 ครับ
พ่อแม่พันธุ์ปีหน้า
นี่ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ
เนี่ยมันก็คือรู้เลยว่า
ส่วนเซียนดาวที่เอาอันนี้ครับ ตัว 5 บาท นี่ เอาเท่าไหร่ เอา 20 บาทพอ
20 บาท จ่าย 25
<laughs> นี่ครับ
จ่าย 15
ลองดูครับ ว่าจิหมานเนี่ย
วาย สุดยอด
เอา ดูครับ เซียนดาว เซียนดาว
มึงบ่ยอมไปเอารถเว้ย คิก กลัวแต่กลัวของมึงแล้วกัน <laughs> ไหลมันมาทางนี้ดู
ตักเอาตรงนั้นก็ได้แล้ว นี่ครับ อ๋อ ติดด่าง มา เอาตัวเก่งๆ นะ
ใหญ่พูดไหม
เอาเลย พอแล้วนั่น 20 บาทแล้ว โอเคครับ 20 บาท เรียบร้อย นี่เดี๋ยวไปรอตีปลาช่อนกันครับ
ตีออก